Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekend Entrepreneur หรือผู้ประกอบการวันหยุดนะครับ ต่อจากเสาร์ที่แล้วเนาะซึ่งผมได้นำ หนังสือเล่มหนึ่งมารีวิว ชื่อว่า Purpose and Profit นะครับเขียนโดยคุณแดนโคนะก็เป็นหนังสือที่ผมได้รับ จะเรียกว่าอะไรเนาะจะได้อ่านแล้วกันเนาะเพราะว่าคุณทอยกสิดิตเนี่ยโพสต์อยู่ใน Facebook ของคุณทอยเองว่าเป็นเล่มที่อ่านแล้วมันมาก คุณทอยก็รีวิวมาแล้วผมก็กดซื้อเลย แล้วก็อ่านตาม ก็เป็นข้อคิดตามชื่อนะ Purpose คือจุดมุ่งหมายของชีวิต แล้วก็ Profit ก็คือกำไรเนาะแล้วผมคิดว่ามันน่าจะไปตอบโจทย์กับคนเป็นผู้ประกอบการวันหยุด หรือใครไม่เป็นเนี่ย ผมว่ามีไอเดียดีๆหลายข้อนะครับ คราวนี้มันมีรีวิวผมรีวิวไปแล้ว 15 ข้อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในรายการนี้วันเสาร์นะครับ วันนี้มาต่อกันเลยนะครับ ข้อที่ 16 ครับ การเป็นผู้ประกอบการเนี่ยจะทำให้เรารักษาและควบคุมความสนุกในชีวิตของเราได้ คือในหนังสือเนี่ยพูดถึงความเป็นผู้ประกอบการอยู่เยอะนะครับแล้วไม่ได้แปลว่าเป็นผู้ประกอบการเนี่ยทำงานประจำไม่ได้นะ ความหมายคือบางทีพนักงานประจำเนี่ยความเป็นผู้ประกอบการมันเป็นวิธีคิดมากกว่าชื่ออาชีพนะครับ พนักงานประจำก็จะสามารถมีความเป็นผู้ประกอบการได้ ถ้าเราคิดว่าเราจะทำเรื่องนี้ให้มัน สนุกให้มันท้าทาย เหมือนมี ownership อะเหมือนแบบทำงานแล้วรู้สึกแบบ ประหนึ่งว่าเราเป็นเจ้าของอะมันก็คือความสนุกของชีวิต ส่วนเกิดคนเป็นผู้ประกอบการจริงๆเนี่ยก็แน่นอนครับ มันมีอะไรได้ลุ้นได้มัน ทุกๆวันเนาะ ถ้าเราแบบ ใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าความสนุกมันก็จะ ไม่ค่อยมีอ่ะเอาตรงๆนะโดยทั่วไปอ่ะเราก็ทำงานแบบรูทีนไปวันๆเงี้ย เน้นว่าความเป็นผู้ประกอบการไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้ต้องลาออก แล้วก็มาเปิดร้านกาแฟไม่ใช่ คุณสามารถใส่ความคิดของความเป็นผู้ประกอบการเวลาคุณทำอะไร คุณนึกแบบนี้ก็ได้นะนี่ผมต่อยอดให้นะ เหมือนกับเวลาเราสมมติเป็นพนักงานบัญชีเนี่ยแทนที่คิดว่าแบบต้องทำงานปิดบัญชีซ้ำซาก เป็นรูทีนอะไรเงี้ยคุณกำลังคิดว่าคุณเป็นผู้ประกอบการที่กำลัง เป็นบริษัทรับทำบัญชีให้กับบริษัทเนี้ยที่เขาจ้างคุณเนี่ย ถ้ามองแบบนี้คุณจะมี mindset อีกแบบหนึ่ง ว่าเฮ้ยเราไม่ใช่เป็นพนักงานประจำทั่วไปเนาะจริงๆแล้วเราเป็นผู้ประกอบการเรากำลังขาย service รับทำบัญชีให้กับบริษัทนี้ อย่างเงี้ยคุณ จะทำงานแบบเต็มที่เพราะว่าลูกค้าคุณเนี่ยก็คือเจ้าของบริษัท แล้วถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยลูกค้ารุ่นนี้เอาเปรียบจ่ายเงินเราน้อยอะไรเงี้ยอาจจะไปหาลูกค้าใหม่คือหางานใหม่ แต่มุมมอง จะเปลี่ยนไปนะอันนี้คือเรื่องของความเป็นผู้ประกอบการบอกอาจารย์แต่หนูไม่ได้เป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีหนูเป็นพนักงานบัญชีคุณคือผู้ประกอบการ เป็นพนักงานที่รับจ้างผู้จัดการฝ่ายบัญชีมาทำจ็อบที่เขาให้คุณทำ นั่นก็คือความเป็นผู้ประกอบการเหมือนกัน ส่วนคนที่อยากจะมาลองเป็นผู้ประกอบการก็หลักการที่เราคุยกันใน รายการนี้ฮะผู้ประกอบการวันหยุด จันทร์ถึงศุกร์ ทำงานบัญชี เสาร์อาทิตย์ลองเปิดสอนบัญชีลอง เขียนหนังสือเกี่ยวกับบัญชีลอง ให้บริการทำบัญชีกับบริษัทอื่นๆอะไรเงี้ย ก็เป็นผู้ประกอบการวันหยุดจ้ะนะครับแล้วชีวิตก็จะสนุกขึ้น 17 ครับถ้าเราไม่เลือกที่จะตั้งเป้าหมายด้วยตัวเราเองเราก็จะไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะเรียนรู้อะไรหรือเราจะแก้ปัญหาอะไร คือถ้าเป้าหมายคุณไม่มีเนาะคุณก็ไม่รู้ว่า คอร์สนี้เรียนดีไหม อ่านหนังสือเล่มนี้ดีไหมจะไปแก้ปัญหานี้ดีไหมเพราะว่าคุณไม่มีเป้าไง เพราะนั้นการตั้งเป้าหมายด้วยตัวเองเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญผมก็เชียร์นะผมก็ทำอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็น่าจะมีโอกาส ได้ฟังก็คือผมใช้ OKR ไม่ต้องใช้ OKR ก็ได้นะครับใช้อะไรก็ได้ OKR คือ Objective and Key Result นะครับถ้าใครฟัง รายการผมมาตลอดวันอาทิตย์ก็จะเข้าใจว่าผมทำอะไรอยู่เนาะ ตั้งเป้าหมายครับอย่างผมอะเอาเร็วๆนะ ผมตั้งเป้าหมายเรื่องการเขียนหนังสือ ปีนึงอยากได้4เล่ม ผมก็จะรู้แล้วผมต้องเรียนรู้อะไรวิธีการเขียนเขียนง่ายให้คนอ่าน ผมจะต้องแก้ปัญหาเรื่อง เขียนแล้วคนไม่อ่านเขียนแล้วหนังสือขายไม่ดีมีหลายปัญหาที่เจอ เพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้ก็จะพอเรามีเป้ามันก็จะมีการให้เราเรียนรู้ ปัญหาให้เราแก้นะครับ 18 อนาคตของเราขึ้นอยู่กับการศึกษาของเรา เน้นว่าการศึกษาไม่ได้แปลว่าต้อง พูดถึงมหาวิทยาลัยปริญญาตรีโทเอกเท่านั้นอันนั้นก็เป็นการศึกษาที่สำคัญไหมสำคัญ แต่ไม่มีการศึกษาที่อยู่นอกมหาวิทยาลัยเยอะแยะครับ เข้าเรียนคอร์สฟังพอดแคสต์ที่ท่านกำลังฟังอยู่ก็ถือเป็นการศึกษานะถ้าท่านได้อะไรใหม่ๆไปจากการฟังเนี่ย ผมอ่านหนังสือผมฟังพอดแคสต์ ผมเรียนออนไลน์ ถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจบปริญญาเอกแล้วผมไม่ได้ไปเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วแต่ผมก็ยังศึกษาอยู่แล้วผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ส่งผลต่ออนาคตเรา 19 ครับ ไม่มีใครที่จะมีชีวิตได้เหมือนกับสิ่งที่เราต้องการได้ทุกอย่าง อันนี้คุณไม่ต้องแบบตั้งเป้าหมายว่าโอ้ชีวิตในฝันฉันไม่ได้ชีวิตฉันแย่ไม่ฮะไม่มีใครในโลกนี้ ที่เราจะได้ตามฝันทุกอย่าง แล้วเพิ่งอ่านอีกเล่มนึงเพิ่งจบนะความทุกข์ครั้งสุดท้ายของคุณเอกนิ้วกลมเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมารีวิวให้ฟังนะ ถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าทุกอย่างมันจะต้อง perfect อะเรามีความทุกข์แน่นอน มันไม่มีใครที่จะได้ตามนั้น แล้วก็ถ้าเรา ต่อให้ได้นะ คุณเชื่อไหมเราได้ทุกอย่างที่เราเคยฝันเดี๋ยวเราก็จะฝันใหม่ครับ คุณอยากได้เงิน 10 ล้าน คุณได้ 10 ล้านปุ๊บคุณอยากได้100 ล้านเลย มนุษย์เป็นแบบนี้ เพราะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีวันที่แบบฉันสมบูรณ์แบบแล้วมันจะไม่เกิดนะแล้วเราจะใช้ชีวิตแบบนั้นเหรอ 20 ครับ การศึกษาที่แท้จริงคือการเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิต วิธีการคิดและวิธีการเรียนรู้ สิ่งที่คุณต้องรู้นะคือ 3 สิ่ง 1 คือการใช้ชีวิตใช้ชีวิตให้ชีวิตคุณดีได้ไง ซึ่งคำว่าชีวิตที่ดีไม่ได้มีแบบเดียว แต่ละคนมีชีวิตที่ดีแตกต่างกัน แต่คุณต้องรู้ ว่าคุณใช้ชีวิตแบบไหน ผมแชร์ให้นะ ส่วนตัวผมเนี่ย ในแต่ละช่วงวัยเนี่ยชีวิตที่ดีผมก็แตกต่างกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลองถามตัวเองชีวิตที่ดีคุณคืออะไร แล้วก็เรียนรู้วิธีนั้น วิธีการคิด คิดยังไงให้คุณไม่เครียด คิดไงให้คุณไม่เศร้า คิดไงให้คุณไม่รู้สึกแย่อะไรเงี้ย คือบางทีมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกแย่ได้ ไม่ต้องไปกดมันนะ ไม่ต้องบอกว่ารู้สึกแย่ต้องทำให้รู้สึกดีไม่ รู้สึกแย่ก็แย่ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนวิธีการคิดได้เนี่ย การรู้สึก แย่ๆ รู้สึกลบๆ มันจะลดลง แล้วทำไงให้คุณรู้วิธีการเรียนรู้ ผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากนะ ผมในฐานะที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมมี passion แล้วนะ คือผมสอนเนื้อหาแน่นอน ผมสอนความรู้แน่นอน แต่สิ่งที่ผมอยากให้คนเรียนกับผมได้ไปคือ ผมอยากให้เขาเป็นคนที่รักการเรียนรู้อะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ผูกติดการเรียนรู้กับการทำโทษ ผมจะไม่ผูกติดกับการเรียนรู้กับ ความทรมาน ผมจะไม่ทำเพราะว่าผมไม่อยากให้เขา relate ว่า ถ้าจะต้องเรียนรู้คุณจะต้องทรมานนะ เพราะว่าการทำแบบนั้นจะทำให้คนไม่อยากเรียนรู้ หรือ จะเรียนรู้ได้ไม่นาน เพราะทรมานมันจะเรียนรู้ได้ไม่นานเพราะนั้นเนี่ยผมจะพยายามทำทุกอย่างทำให้รู้สึกว่าเรียนอาจารย์นพดลสนุกจังเลย แต่ได้ความรู้ด้วยนะ อ๋อนี่สินะที่มันเป็นการเรียนรู้ แล้วต่อไปอ่ะ จบไปความรู้ที่ผมสอนมาอาจจะล้าสมัยครับ ความรู้มันเปลี่ยนไปเร็ว แต่ เขาจะเรียนรู้ได้แล้วเขาอยากเรียนรู้ด้วย เพราะว่าเขาจำได้ครับว่าเรียนรู้มันสนุกขนาดนี้ แบบนั้นครับ เพราะนั้นเราต้องศึกษาเรื่องพวกนี้กับตัวเราเองด้วยนะครับ 21 ครับ ปัญหาคือสิ่งที่ปิดกั้นศักยภาพของเรา คือถ้าเกิดคุณ ยกตัวอย่างผู้ประกอบการวันหยุดแล้วกันนะ คุณเห็นแต่ปัญหา โหเอาเวลาที่ไหนมาทำเสาร์อาทิตย์ก็เหนื่อยอยู่แล้วขี้เกียจตื่นเช้า เดี๋ยวมาแล้วเกิดคนไม่ซื้อล่ะ ถ้าซื้อแล้วเกิดเขากดราคาล่ะ จะคุ้มเหรอ ถ้าเจ๊งขึ้นมาทำยังไงอะไรเงี้ย คุณจะไม่ทำไงศักยภาพคุณมีเต็มที่นะแต่คุณไม่ได้ปล่อยออกมาเพราะคุณเจอปัญหาปิดอยู่หมดเลย ผมไม่ได้บอกว่าห้ามคิดถึงสิ่งพวกนี้นะเตรียมพร้อมเตรียมการได้ ผมถึงพยายามไงผู้ประกอบการวันหยุดว่าอย่าไปลงทุนเยอะมันจะได้ไม่เสี่ยงคุณจะได้ มีปัญหาน้อยหน่อย คุณจะได้ปล่อยพลังคุณได้เยอะหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งหวังรวยเร็วใจเย็นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นคุณเจอปัญหาแล้วคุณก็เอาปัญหานั้นเป็นข้อแก้ตัวแล้วคุณก็ไม่แก้มัน แล้วคุณก็อยู่แบบเดิมดีกว่าอะไรเงี้ยมนุษย์มีแนวโน้มที่จะไม่อยากเปลี่ยนแปลงนะครับ22นะครับ เราจะสามารถแก้ปัญหาได้เมื่อใจเราใหญ่กว่าปัญหานั้น คือถ้าเกิดปัญหามันใหญ่กว่าใจเนี่ยคุณจะท้อเลย คุณจะแบบมีความรู้สึกว่า ปัญหานี้แก้ไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเราไม่แก้กันดีกว่านะอะไรเงี้ย คุณต้องรู้สึกว่าปัญหาเรื่องเล็กว่ะ คนอื่นทำได้ฉันก็ทำได้ อะไรเงี้ย ถ้าใจคุณใหญ่อะ คุณไม่กลัวหรอกปัญหามันนิดเดียว ผมพูดกับนักศึกษา MBA นะ เวลา รับนักศึกษาเข้ามา ผมจะพูดแบบนี้เสมอว่า อุปสรรคมันจะใหญ่จะเล็กมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายเรา คือถ้าเกิดเป้าหมายคุณใหญ่โตมากอะอุปสรรคที่เจอมันจะเล็กเองอะ ความหมายคืออย่างนี้ อย่างถ้าเกิดคุณเป้าหมายคือฉันจะรวยเป็นพันล้าน การเรียน MBA เนี่ยจะเป็นหนทางที่ทำเป็นหนทางหนึ่งที่ทำให้ฉันรู้วิธีการทำธุรกิจ และฉันจะสามารถที่จะต่อยอดไป ประสบความสำเร็จในชีวิตรวยเป็นพันล้านได้ ถ้าเป้าหมายคุณคือพันล้านนะ ไอ้อุปสรรคประเภทไม่มีที่จอดรถมันคือมันกระจอกมากอะ คือมันจะหยุดคุณได้เหรอคุณจะรวยพันล้าน แต่ว่าเลยไม่ได้รวยเลยเพราะว่าที่จอดรถไม่มีเงี้ย มันจะกลายเป็นอุปสรรคขี้ผงอะ ที่คุณจะแบบผ่านไปได้อะ มันต้องมาเรียนวันเสาร์อาทิตย์แทนที่จะต้องแบบต้องตื่นเช้าวันเสาร์แบบกระจอกมากอะถ้าเป้าหมายคุณคือพันล้าน แต่ถ้าเกิดคุณเรียนแบบไม่มีเป้าหมาย คุณจะรู้สึกว่าเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ โอ้ยไม่อยากเลยขับรถมาไม่มีที่จอดแย่จังเลย ตื่นเช้าอีกแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นอุปสรรคใหญ่เลย มันขึ้นอยู่กับ เป้าหมายคุณนะ ใจคุณมันใหญ่กว่าปัญหาหรือเปล่า 23นะครับ จะไม่มีเวลาใดที่เราจะแก้ปัญหาให้หมดไปทั้งหมดได้ครับ มีแต่เวลาที่เราจะสามารถใช้ แก้ปัญหาที่ดีกว่าปัญหาเดิม คือปัญหาไม่หมดหรอก ผมเคยนะตอนทำงานนะ รู้สึกว่างานมันมาเรื่อยๆว่ะ ทำไมงานไม่จบสักทีมันไม่เคยจบนะจนถึงปัจจุบันเนี้ย งานก็จะมาไหลเข้ามาเรื่อยๆนะ แก้ปัญหาไม่หมดหรอกมี แต่เราจะไม่แก้ทั้งหมดอ่ะเพราะเราแก้หมดไม่ได้ เราจะเลือกแก้ปัญหาที่เป็น better problem อ่ะ เป็นปัญหาที่ใหญ่กว่า ปัญหาที่ดีกว่า ปัญหาที่ควรแก้กว่า ปัญหาที่มันมี impact กับชีวิตเรามากกว่า แค่นั้นเองครับ คุณแก้ไม่ได้ทุกเรื่องหรอก 24 ครับ สนใจให้เยอะว่าเราทำเหมือนเดิมต่อไปชีวิตเราจะเป็นอย่างไรในอนาคต ผมอ่านหนังสือเล่มนี้สะดุดประโยคนี้มากเลยขีด ไฮไลท์ไว้เลยครับ เดี๋ยวนี้อ่านหนังสือยอมขีดไฮไลท์แล้วนะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยก็จะอ่านแล้วก็จะจดแต่สารภาพว่าบางทีอ่ะการเอาโน้ตบุ๊กไปด้วยในบางที่เนี่ยมันไม่ค่อยสะดวก ก็เอาไฮไลท์ไปครับ เดี๋ยวนี้ ขีดขีดขีด คือ ถามตัวเองตอนนี้ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะทุกคนให้คำตอบได้ไม่เหมือนกัน ถ้าตอนนี้ใครนอนดึก กิน junk food ไม่ออกกำลังกาย ลองถามตัวเองว่าชีวิตจะเป็นยังไงในอนาคต คุณไม่ต้องตอบผมก็ได้ครับ ตอบกับตัวเอง ถ้ายังทำต่อไป ถ้าตอนนี้คุณออกกำลังกายทุกวันนอนเพียงพอกินอาหารที่มีดีต่อสุขภาพ คุณก็ตอบได้ว่าชีวิตอย่างไรจะเป็นอย่างไร อันอื่นด้วยนะ เก็บเงินเอาเงินที่เก็บไปลงทุน เป็นผู้ประกอบการวันหยุด คุณคิดว่าชีวิตการเงินในอนาคตจะเป็นยังไง ถ้าเทียบกับการที่คุณจะใช้เงินฟุ่มเฟือย ไม่เก็บเงินกู้เงินมาบริโภค ชีวิตต่อไปในอนาคตจะเป็นยังไง คุณตอบเองนะครับ25ครับ ยิ่งเราเล่นเกมใดเกมหนึ่งมากเท่าไหร่จะยิ่งเก่งขึ้นมากเท่านั้น อ่ะผู้ประกอบการวันหยุดบ้าง คุณทำวันครั้งแรกคุณจะเก่งไหม ไม่มีทาง คุณจะไปเก่งได้ไงเราเพิ่งเริ่มทำ คุณลองคิดว่าผู้ประกอบการวันหยุดคือเกมเกมหนึ่งเนี่ย แต่ถ้าเกิดคุณทำเรื่อยๆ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 วันหนึ่งคุณก็จะเก่งครับพอดแคสต์ทำครั้งแรก คุณลองย้อนกลับไปฟังก็ได้ครับ Nopadol's Story episode 1แน่นอนผมยังพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย เสียงก็ไมค์ก็ยังไม่ดีนู่นนี่นั่น ผมก็ไม่ได้เคลมว่าตอนนี้ผมเป็น expert อะไร แต่ว่าพอดแคสต์ episode นี้ 2599 จะ 2,600 ครับ มันดีกว่าเวอร์ชัน1แน่นอนครับ แน่นอนครับ ยิ่งเล่นเกมใดนานเนี่ย คุณจะยิ่งเชี่ยวชาญกับสิ่งนั้นครับ ข้อที่ 26 ครับ ถ้าทุกคนสามารถสร้างทุกอย่างได้ สิ่งที่จะเป็นปัญหาคือเราจะทำให้สิ่งที่เราสร้างเป็นที่สนใจคนอื่นได้อย่างไร ปัจจุบันเนี่ยอินเทอร์เน็ต มันทำให้เกิดช่องทางสื่อสารได้ง่าย แต่ก่อนสมัยผมเด็กๆ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ถ้าคุณอยากจะออกทีวีเนี่ยมันมีช่องสมัยผมนะ 3579 ครับ ต่อมามีช่อง 11 5 ช่องครับ มีแค่ 5 ช่อง เพราะนั้นใครได้ออกทีวีคนนั้นจะกลายเป็นคนดังเลย แต่คนจะน้อยมากเลยที่จะมีโอกาสได้ออกทีวี ถ้าคุณไม่ได้มีเงินรวยจริง ๆ ไปจ่ายเงินคุณก็ต้องเป็นเซเลบเป็นคนดังอ่ะที่คุณจะได้ออกทีวี หรือไม่คุณก็ต้องเป็นแบบผู้ประกาศข่าวอะไรเงี้ยเนาะหรือดาราหล่อสวยอะไรเงี้ยเล่นละครเนี่ยคุณถึงจะได้ออกทีวี ปัจจุบันทุกคนมีทีวีอยู่ในมือครับ คุณมี YouTube ที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยครับ ที่คุณสามารถที่จะถ่ายรูปคลิปวิดีโอลงไปได้เลยครับ เพราะนั้นทุกคนมีทีวีอยู่ในมือ แต่ก่อนคุณจะจัดรายการ เอารายการอย่างผมเนี่ย ถ้าแต่ก่อนเนี่ยยากมากนะครับ คุณต้องไปซื้อช่องวิทยุอ่ะ แล้วคุณก็ต้องจัดรายการ ซึ่งการซื้อก็แพงมากครับ แปลว่ารายการนั้นจะต้องมีสปอนเซอร์สนับสนุน ถ้าไม่มีสปอนเซอร์ ผมไปซื้อมาแล้วผมไม่ได้รายได้มา ผมก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่าย แต่เดี๋ยวนี้ผมมีพอดแคสต์ครับ มีค่าใช้จ่ายน้อยมากครับ ผมจะพูดอะไรก็พูดไป แต่ปัญหาตอนนี้คืออะไรครับ ทุกคนทำได้แปลว่าอะไร มันจะมีช่องทีวีประมาณพันล้านช่องครับ YouTube อ่ะคุณเข้าไปดูดิ เยอะมาก พอดแคสต์มีเป็น เยอะ โอ้โห เป็นหลายแสนหลายล้านอ่ะในโลกเนี้ย เอาแค่ประเทศไทยก็เยอะครับ ทำยังไงอ่ะที่ทำให้คนสนใจเราอ่ะ อันนี้คือโจทย์ ไม่ใช่ว่าทำยังไงแล้วให้เราออก YouTube ทำได้อยู่แล้วทำไงอัดพอดแคสต์ทำไงง่ายคุณก็ทำได้ แต่ทำยังไงให้คนสนใจเรา คุณก็เอาผมเฉลยให้ด้วยนะสำหรับผมนะ สร้างคุณค่าเยอะๆทำให้สม่ำเสมอ 2,599 ตอนต้องมีคุณค่ากับใครบางคนบ้างแหละ ไม่งั้นก็ไม่มีคนฟังหรอกใช่ไหม แล้วทำทุกวันทำทุกวันมา 8 ปีอะ ทุกวันนะครับ ก็มันต้องมีคนตามบ้างแหละ <laughs> ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ ซึ่งนั้นไม่ใช่มาตรวัดความสำเร็จผมด้วยซ้ำนะ ผมแค่ ทำแล้วผมมีความสุข แล้วอย่างน้อยๆมีคนฟังสักคนหนึ่งได้ประโยชน์ ในสิ่งที่ผมทำคุ้มแล้ว ข้อ 27 ครับ เงินคือหน่วยการวัดคุณค่าเนี่ยรายได้ครับมาจากไหน คุณยิ่งทำคุณค่าเยอะ คุณยิ่งได้เงินเยอะ ที่ผมเคยยกตัวอย่างอ่ะถ้าคุณคิดยารักษาโรคได้ทุกโรคได้ คุณว่าคุณจะเป็นรวยคนรวยที่สุดในโลกไหมล่ะ แน่นอน คนจะไม่ได้ซื้อยาคุณทั้งนั้นนะถูกปะเพราะคุณค่าคุณมหาศาล คุณอยากเขียนหนังสือ bestseller คุณเขียนหนังสือให้มันมีคุณค่าที่อ่านหนังสือคุณแล้วแบบ โหชีวิตเปลี่ยนเลยว่ะ คุณทำแบบนั้นได้นะคุณก็จะเป็น bestseller ซึ่งหนังสือหลายเล่มทำได้ครับ เล่มคลาสสิกอ่ะที่ผมเห็นเวลาผมชอบถามนะชอบหนังสือเล่มไหนอะไรเงี้ย พ่อรวยสอนลูกเนี่ยมีแต่คนพูดถ้าเป็นเรื่องการเงิน ถ้าเป็นเรื่องหุ้นนะหนังสือไทยนะตีแตกของดรนิเวศเนี่ยแปลว่าหนังสือมันมีคุณค่าไง มันไม่ใช่พูดเรื่องแบบลอยๆไงมันแบบอ่านแล้วมันเปลี่ยนชีวิตผมพยายามอยู่นะ ผมก็ยังไม่ได้เก่งขนาด ท่านที่ทำได้ขนาดเนี้ย แต่ผมก็พยายามแบบทำหนังสือที่แบบ เฮ้ยแบบ เดี๋ยวนี้นะเวลาเขียนหนังสือนึกถึงหน้าใครบางคน เขาเรียก persona นะ persona คือคนกลุ่มเป้าหมายที่ผมอยากให้เขาอ่านมากเลย28 ครับ ยิ่งเราเขียนได้ดีเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งคิดเรียนรู้และหาเงินเพิ่มได้ดีเท่านั้น หนังสือเล่มนี้พูดถึงทักษะการเขียนซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นเขียนเถอะ ใหม่ๆเขียนไม่ดีก็ลองเขียนดู เพราะว่ามันได้คิดนะเวลาเราเขียนได้เรียนรู้ ผมก็พยายามเขียนนะตอนนี้เขียนลงเพจทุกวันเลย แล้วสุดท้ายนะคุณคิดคุณเรียนรู้เดี๋ยวคุณได้เงินเอง ข้อ 29 ครับ การเขียนคือการเก็บความคิดที่จะช่วยทำให้เราสร้างความคิดใหม่ขึ้นมาได้ อย่างที่เมื่อกี้พูดอะเวลาคุณจะเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งอะคุณต้องเรียบเรียงความคิด อย่างพอดแคสต์ที่ผมจัดตอนนี้ผมเขียนก่อนนะครับ ผมเขียนขึ้นมาก่อนนะครับ 30 ข้อที่ผมได้จากหนังสือ Purpose and Profit เนี่ย เก็บความคิดแล้วบางทีเนี่ยมันจะสร้างความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆขึ้นมา แล้วข้อสุดท้ายนะครับ 30 อยากมีชีวิตที่ชัดเจนเราต้องเปลี่ยนจากการเป็นผู้บริโภคเป็นผู้สร้าง คือบริโภคก็ไม่ผิดนะ คุณอ่านบล็อก คุณอ่านเพจของคนอื่นก็ดีครับ แต่วันหนึ่งถ้าเกิดคุณอยากที่จะ up level คุณขึ้นไป คุณต้องเขียนเองครับ อย่าไปอ่านอย่างเดียวเนาะ ก็เป็นข้อคิดดีๆนะ ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการวันหยุด หรือใครไม่เป็นผู้ประกอบการวันหยุดก็น่าจะได้ประโยชน์เช่นเดียวกัน Purpose and Profit แดนโคเป็นคนเขียนเข้าใจว่ายังไม่มีแปลไทยนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.